ต้องยอมรับอันดับแรกก่อนว่ามันวิกฤตจริงๆด้วยตัวเลขเนี่ยที่เราบอกว่าประมาณ 91% เนี่ยต้องบอกก่อนนะเวลาเราพูดถึงหนี้ 91% เนี่ยเรายังไม่ได้รวมกับหนี้นอกระบบเนาะ
รอบนี้ได้เป็นเหมือนมะเร็งหรือเปล่า
ไม่มะเร็งยังตายเร็วเกินไปเลยครั้งนี้เหมือนเป็นเบาหวานค่อยๆความดันจะขึ้นเดี๋ยวไตจะวายเดี๋ยวตับจะเป็นไขมันพอกตับโอ้ยครั้งนี้มันจะยืดเยื้อ
ตัวเลขที่ธนาคารประเทศไทยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถ้าเป็นหนี้บ้าน ไหลไป100 บาทจะไหลเป็นหนี้เสีย22 บาทหนี้รถยนต์เฉพาะแบงค์ที่ปล่อยกู้รถยนต์ 12% บัตรเครดิต 57 สินเชื่อส่วนบุคคล 53
ถ้าเราสังเกตดูตามประเทศ เมื่อไหร่ก็ตามมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยสิ่งที่มันเกิดควบคู่กันไปก็คือกระบวนการที่ทำให้คน refinance ถ้าท่านไม่สามารถ refinance ได้ ดอกเบี้ยมันค้างอยู่ข้างบนน่ะแต่ท่านไม่สามารถ refinance ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงได้มันไม่มีประโยชน์
นี่แหละคือสิ่งที่มันจะอันตรายมาก